ละลานตา ปลาหางนกยูงนี้ เซตนี้นี่อายุประมาณสักเดือน เดือนกว่าๆจะสองเดือนนะคะเนี่ย แต่ว่าหางนี่แบบว่าสีสันสวยงามทุกตัว ทั้งตัวผู้และตัวเมีย ละลานตา สอดส้มเยอะมาก สอดกุหลาบ อ่า ละลานตา ดูลูกนกยูงอ่างนี้ คือสมชื่อกับนกยูงจริงๆ เพราะว่าเหมือนยุงลายมากเลย ลูกปลา ลูกปลาเยอะมาก มีเป็นประมาณเป็นพันเลยอะ มีเป็นพันๆตัวเลยนะ ลูกปลาหางนกยูงอะ แล้วก็หางมีสีตั้งแต่แบบเด็กๆเลย ส่วนใหญ่พอเขาโตมาจะเป็นแบบนี้นะคะ สีส้ม ส้มสด ไม่งั้นก็เป็นแบบลายเสือ เนี่ย หรือไม่ก็เป็นแบบแดง อย่างเงี้ย เพราะมีแต่พันธุ์นี้ ล้นอ่าง